สวัสดีครับโยโบปาไข่นะครับวันนี้ก็จะมาเล่น จี ที เอ เซิร์ฟ Hoyya City นะครับ วันนี้ก็จะมาทำงานล่า มาทำงานล่ากระป๋อมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มกันเลย โอ้ประมาณว่า เดี๋ยวเราต้องมาไหว้พระหลวงพ่อเข็มกันนะครับ ได้เงินแดง สองพันห้า นะครับ ตรงนี้ก็ว่าไปทำงานล่ากระป๋อม เชี่ยเงินไม่พอ งานกระป๋อม งานที่ สามสิบห้านะครับ เก็บกระป๋อมนะครับ ตรงนี้นะครับ กระป๋อมที่ตรงนี้ นี่เลย เออมันรถเนียดอยู่นะครับ เอาเป็น อาร์ จี ผมปิงนะ เชี่ยปิง ปิงครับ ส่วนก่อนนะเรียบร้อยไปแล้ว หน้ากระป๋อม ตอนนี้คนเล่นก็อยู่สามคนนะครับ ทำไมยังแก๊งไอ้กูซ่ามันโน้นหนึ่งอยู่วะ ไปเลยนะครับ กดค้าง ยาวไปยาวไปนะครับอะไรกับปลอม กับปลอม มันต้อง เอ เอฟ พี มันงานที่ทำง่ายนะ บอกไว้ก่อนเลยโคตรง่ายอ่ะ อ๋อยกค้าง ยกล้อ ไป เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย ยาวไปยาวไปไม่ค่อยไกลมากนะ ลากกระป๋อมจะถึงแล้วน่ะเฉียด ปึ๊บ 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 เฮ้ยอึ๊บอืม ลากกระป๋อม อ๋อมี safe zone ด้วย ได้เนี่ยปลากระป๋อม ค้างเลย กดรัวๆเลยแม่งเลยเรียบร้อย คลิปนี้ก็จะสั้นๆหน่อยนะงานมันง่ายๆ เป็น ปุ๊บ เป็น ขายกระป๋อมครับ งานอะไรไม่รู้โคตรง่ายเลย มีวีหกอยู่ ลวนลวนเนาะ ยาวๆนะครับ เฮ้ย โอ้โคตรแรงเลย เฮ้ยจึ๊บจึ๊บ สัตว์ ตายห่า อ๋อพุ่งครับตัวพุ่งเลยคันนี้ ที่ขายก็อยู่ตรงตรงแอลเวสนะครับเกิดอะ ไม่ค่อยกันมากนะ ดันโลเลยยังไงอะ เออจุ๊บจุ๊บ กดมั่วเลย ยาวๆนะครับ <coughs> ตีโค้ง เออจะจะคว่ำเอ้ยจะคว่ำ ปิงปิงในกาก ปึ๊ดอ๋อติด ได้แล้ว โอเคไข่กระป๋อม ไข่กระป๋อมฟักทอง เอ็น อูได้กี่บาทอ่ะโอ้สองหมื่น หนังกระป๋อมไปทำต่อ ทำมาสักสามสี่รอบนะครับ ทุกรอบเลย เดี๋ยวไปทำโคเคนมันดีกว่าของเคมันเขาบอกว่า บอกเขาบอกว่ามันได้ตังค์เยอะนะครับ โอเคน
พี่น้องบอกได้พอยด้วยนะได้พอย ใช่ก็ใครบอกวะ เนี่ยผมก็เอามาของใครแหละยอมรับเลย ไม่ไม่ได้พอยนี่หว่า ค้างคืออะไรนะครับ ตายแล้ว ก็คนทำมาละ เราลากกับความ ค้าง ไอ้ดังไอ้ตะโกนวะ ตัวด้วยนะครับ มาแล้ว ยังไม่เก่งเลยว่ะ เอ้ย ค้างค้าง โอเคนะโอเค มาเซ็ตมาว่ะ
โอเคหลังบ้านนะครับ เก็บยาวๆนะครับ แค่ยากุซ่าแล้ว ยากุซ่ามันโน้นหนึ่งเหรอเนี่ย เดี๋ยวซุ่มซุ่มยาซุ่มยา ไม่ต้องก็สองหมื่นสโมกสโมกครับสโมกสโมกยา ผมได้ทำมอมเมดแล้วกูงงว่ะ ที่ขายกันก่อนนะครับ แพ็คโอเคนไอแพ็คนี่ว่ะ เดี๋ยวไปเลยนะครับ มาเซต ใกล้ๆนะผมทำไว้ใกล้ๆเฮ้ยต้นไม้บอกว่ามันมี บ้า ตกพับครับไปก่อนนะ ดูไม่รู้ตรงข้างบนนะ ทางขายไกลเลย เอาค้าง
ยาวๆนะ ลองดู มานะครับโอ้ ไปต่อเลยนะครับโอเคอยู่ไกลอยู่นะ ที่ขายขายโอ้เชี่ย กลัวกลัว เออจะได้จะเข้าจะเข้าจะเข้า
อุ้ยเชี่ยละบันไลมาแล้ว บันไลละ จบแล้ว ไอ้ตรงนี้ขึ้นได้บอกว่าขอให้ขึ้นได้ ขึ้นได้เย่ รอด ไปครับ เฮ้ยชิบหาย บันไลละชิบหายละเจ็บ ไปนะครับ ไปนะครับ เอาไปนะครับจึ๊บพิเชีย บันไลเอ้ย เน็ตปิง ไหนปิงให้ผมอีกรอบนี้ลอยเลย ไม่ได้ ใครเปิดเพลงอะไรวะ ไปนะครับขายต่อ ขายกันนะเมื่อกี้โปรแกรม โปรแกรมอัดหลุดนะ เป็นคลิปเสมอไหม เออขอแอดเฉยเคแต่ฟักเอ้ย ตักเฟซมาแล้วนะ ค้างเออจึ๊บ แซฟไปนะเนี่ยใกล้ๆละจะถึงละ จะถึงแล้วนะอู้เชี่ยเอ้ยมาแล้ว เวรกรรม ตรงนั้นเขารักเป็นเยอะ โอ้นอบันไล จังหวะนี้ครับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยรถดูดมันดูด จะถึงแล้วยอดเขาหิมาลัย ถึงแล้วครับ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด subscribe ผมด้วย รอบนี้ผมขอบ๊ายบายก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมเล่นกันเยอะๆนะ สวัสดีครับ